นั่น ประตูข้ามมิติของไมน์คราฟนี่ เราเข้าไปกันเลย <laughs> ฉันตามไปกันนะ อ้าว นายเข้าไปคนแรกก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราช่วยฝาก ไป นายเถอะนายเถอะนายไปเลย นะเดี๋ยวฉันตามไปกัน เนี่ยฉันจะค่อยๆเดินก็ได้ โลกแห่ง Minecraft ว้าว โอ้ย อ้าว นายลุกขึ้นมาสิ ว้าว โอ้ นี่เรามาจริงๆด้วย โอ้ สุดยอด โลกแห่ง Minecraft ฉันอยากตัดไม้มาก ฉันได้มา1บล็อก อ้าว แล้วนี่ ร่างกายเราเป็นงี้แล้ว โอ้ นาย เรา ไปหาอาหารกันเถอะ โอ้ ฉันอยู่ที่นี่ดีกว่า ฉันมีอาหารอยู่1ชิ้นน่ะ นายกินไหมเถอะนะ อ๋อได้ นี่มันคุกกี้ กินเถอะ นั่นดูนั่นสิ อูด โอ้ เราลงเข้าไปดูกันเลย ฉันจะไปคนแรกนะ หมู่บ้าน NPC อ้าว นาย เราดูนั่นสิ ไปดูกันไหม เฮ้ย นาย ดูนั่นสิ อ้าว สวัสดี มาจากไหนกันแล้วเนี่ย ร้านข้ามสู่มิติมาน่ะ เพิ่งมาเมื่อกี้เอง ได้ เราจะไปหาบ้านสร้างกัน นายพอจะมีที่ไหม ไม่มีเราเพิ่งมา นายนี่ดินฉันเก็บไว้หลายวันแล้ว เอาน้องฉันไม่เอาฉันไปดีกว่า โอ้ อันนี้แอปเปิลกับมรกตแลกกัน นั่นดูสิ เขาคุยอะไรกัน นี่ โอเค มรกตกับแอปเปิล6ชิ้น ก็ได้ ถ้ามีอยู่38เม็ด โอ้หมดดี นะนายมายังไงเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่นานเหมือนกันนะ อ้าวนายเราไม่ได้ถามว่านายอยู่หลายวันหรือเปล่า เราจะถามว่านายมีบ้านไหม ฉันไม่มีบ้านอยู่ อ๋อก็ได้ วู้ โอ้ เราไปกันเถอะ นะ แล้วฉันล่ะ ไปด้วยก็ได้ ได้ ฉันก็ไปกับนายด้วยได้เหมือนกันแหละ ติดตามชมตอนต่อไป